หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เห็นว่ามีปัญหาเรื่องค่าตัวค่าเทอมใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อไม่มีค่าห้อง หาเอาเองเถอะ นี่ก็ไม่มีค่าห้องเหมือนกัน เออ โอ้ โอเคโอเคแค่นี้ก่อน
อ่าอยู่นี่เองอยู่นี่เองอยู่นี่เองนี่
เดี๋ยวทำงานแล้ว
โอ้โห
สวัสดีสวัสดีแล้วพี่พงศ์สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่
อันนี้ครับอันนี้ครับอันนี้ครับ
โอ้อย่านี่อย่านี่พี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออ เออ
นั่งริมไปนี่อ่านี่ไหว้เลยไหว้ยังไหว้หรือยังครับ
ครับ
เฮ้ยจะว่าจะไปไม่ใช่ศาลพระภูมิ
รู้จักไหมใครเนี่ย
มี
น้าพวง
นี่ รถอ๋อคนละพวงคนละพวง
น้าพวงอ่าน้าพวงนี่เขาเป็น เอฟ ซี ของน้าพวง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เขาชอบเพลงฉ่อยมากเขาดูสามน้าประจำ
เดี๋ยวก่อน ไปตกถังแป้งมั้งน่ะ
ไม่ตกลงไม่เกี่ยวเลย
เขาเป็นคนที่ถือเคล็ดหน้าดำไม่ได้ต้องหน้าขาวตลอด
อ๋อ
ถึงจะมีโง่เฮงอย่างนี้
เนี่ยถ้ามีกระทะเราเอามึงไปทอดได้เลยนะ
อืมไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ใช่กุ้งชุบแป้งทอด
บัวแล้ว
อ่ะวันนี้บอกเขาผมอยากให้น้าพวงสอน
ครูสอน
อ๋อ
ครูสอน
การการร้องเพลงฉ่อย
ไอ้ จะให้ใส่
อ๋อ
อ่า เขาก็ร้องได้นะเพลงฉ่อยพี่
ได้ป่ะ
ได้ได้
ลอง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 
อ่ะลองร้องเพลงฉ่อยเพลงฉ่อย
เออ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 
เออ
โอ้ อืมไปนอนหนุนหมามาป่ะน่ะ
ไอ้เหี้ย ล้างมา
อาจารย์อาจารย์ด่าไม่
เดี๋ยวก่อน
อาจารย์
ได้
เดี๋ยวนับถือมันนับถือเปล่าวะ
อะไร
บอกอาเฮีย
อ๋อ
อาจารย์จะอามเขาอาเฮียบอกอาเฮีย อ่ะลองเออลองลองฉ่อยให้อาจารย์พวงฟังก่อนเร็ว
เอาลองดูลอง
เออเออเอ
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ่ะฟัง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 
เออเออเออเอยอ่ะลองดิ
เออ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 
นี่มันต้องมีลูกคอ
ไม่ไม่ไม่ใช่งั้นเดี๋ยวเออเออเออเอย
เออ
เออเนี่ยได้ได้ได้
ก็เหมือนเมื่อกี้เลย
ลองลองลองอีกทีเออเออเออเอย
อ่ะลอง
เออเออ
เออไม่ใช่เอาแบบตะกี้สิ
มันไม่ใช่ฟังอาจารย์เนี่ยฟังอาจารย์เขา
อะไร
เออเออเออเอย
อ่า
เออเออเออ
อืมก็แบบตะกี้เนี่ยเออเออเออเอย
อ่ะฟัง
เออเนี่ยก็ได้เนี่ย
อ่ะแล้วร้องลองร้องลองร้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 องเป็นคำมา
เออตะกี้ไม่ได้
วันนี้
สวัสดี
อ่า
วันนี้นี่อะไรวะ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้วันนี้วันนี้ครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้วันนี้
เออน้องๆพี่หญิงชาย
เป็นหญิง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 ชาย
ว่าไป
เดี๋ยว
ไปหาแม่ขวัญฉินไหม
เดี๋ยวเอางี้เอางี้พี่สอนเขาไม่รู้เรื่องไงแสดงว่าพี่อะ
เออเออเฮ้ยอะไรร่วงวะ
แป้งแป้ง
แป้งร่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป้งร่วงพี่สอนเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมให้เขาสอนพี่ดีกว่า
เออ อืม เออเออ
สอนพี่พวงร้องเพลงฉ่อยสอนได้สอน
เออลองลอง
สอนเลยร้องยังไง
ลองไงอ่ะ
เออ
เออเออเออ
เออ
เดี๋ยวนี้ที่ไหนตาจะด้วย
นะ
อะไรสอนเขา
นี่นะ
นี่วะ
ดีๆสอนเขาดี
เออสอนดีๆดิ
เป็นไงวะ
ๆเออ
ไม่ใช่สมองไม่ก็ดี เดี๋ยวก็เดี๋ยว
คุณหมอไม่เกี่ยว
เดี๋ยวก็ราชวังพังทำไงอะ
สมอง
สมองสมอง
ประสาทเสีย
เอาประสาทเสีย อ่ะสอนเขาใหม่สอนดีๆ
เอาแล้วไงต่อ
นะ
ร้องในห้าทีเสร็จน่ะ
เออ
เออ
เออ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 
สอนให้ตายให้ดูก่อน
แต่ไม่เกี่ยวกูร้องเองอ่ะ
อ่า
เออ
เอาเลย
ร้องได้ผมร้องได้ไหม
เออเออ
แต่ไม่ต้องพูด
เออผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
บังคับกูด้วยเออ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 
เออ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 เออเออเออ
อะไรวะ
คนสอนมาถามอะไรวะ
หมดเลยอ่ะ
ร้องให้ได้ร้องให้ได้เนี่ยร้องให้ได้ขอบคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอ่ะร้องขอบคุณ
เออร้องขอบคุณเขาดีกว่า
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ร้องอ่ะขอบคุณนะ
ร้องให้ร้องให้ร้องขอบคุณเขา
เป็นไงยังไง
มันตียังไงวะ
ตีได้ดีอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอ่ะได้เลย
ดังยังไง เอาอย่างเงี้ย
อ่าได้
เนี่ยเหรอใช่ป่ะไม่ดังว่ะ
ได้ ไม่ได้ไม่ได้ลอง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 ให้เขาดูลองเขาดูลองเขาดู
เออเนี่ยดัง ฮะ ฮะ
ปล่อยปล่อย
ลองลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้มึงนั่นมึงก็ยังไม่ไม่
ลองได้เลย
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
ครู
เออไม่ได้เขามีครูเออบอกพี่มี
อ๋อ
ตบหัวไม่ได้
ครูตีไม่ได้
โอ้แล้วแหวนมึงเต็มนิ้วหมด
ไม่ไม่มีแหวนไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เขาทำไม่ได้เขาบอกพี่เป็นครูเขาไม่ทำ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าลองดูนะ
มันก็นับถือเหมือนกันแต่กี้ด่ากูไอ้เหี้ยนะ
คนเกี่ยวไม่เกี่ยวแม่ด่าอะไรมึงเนี่ยใจ
คนที่แล้วมันต่อยเลยนะ
เหรอ
ดีว่าห้ามทัน
โอ้โห
โอ้โหนะขอบคุณคนที่อยู่ทางบ้าน
เอ๊ะ ร้องเหรอ ขอบคุณนะท่านผู้ชมมาที่ดูผม ในวันนี้อะไรเงี้ยร้อง
อ่า
อะไรวะ
เออได้เลยต้นเลย
เอางี้เอางี้พี่ร้องก่อนแล้วร้องเขาร้องต่อต่อกันอ่า
เออ ขอบคุณท่านผู้ชมอ่ะ
我就问这个ที่จะจำ
ที่ดูผมมาในวันนี้
我就问你，就问你，
วันหลัง ได้มา
อยู่ไอ้วันนี้อยู่วันใจ
เออ
หวังว่าละคงเจอน้องพี่เองอะ
เออเออเออ
นี่มันร้องตามผมไหม
ไอพี่พี่ เอางี้
เออ
เอางี้พี่ร้องสองคนก่อนนะเดี๋ยวผมมานะแป๊บเดียว
เออทำไมอ่ะ
ไปดูหมากัดกันข้างล่างดีกว่า โอ๊ย
ไม่เกี่ยวไก่เนี่ยอะไรอ่ะได้ไก่ควายเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพูดหยาบอย่าพูดหยาบ
ไม่ชอบไม่ชอบเลย
เออได้
โอ้เขาไม่ชอบดูหมากัดกัน
เนี่ยเนี่ย
เพราะเขาเคยปี้หมา
เหรอกี่
ใช่
กี่ครั้ง
ตี ไม่ตี
โอเคโอเคนั่นเดี๋ยวดูอยู่กับพี่พงศ์ก่อนนะเดี๋ยวมานะเออ
แล้วจะไปไหนเราอยู่
ฝึกการร้องเพลงฉ่อย
อยู่เพื่อน
วะฝึกการร้องเพลงฉ่อยก่อนไง
ไม่ใช่อยู่ด้วยกัน
ไปไปไปหาหา
เออเดี๋ยวไปหานะโอเคโอเคฝึกร้องไปก่อน
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ